นี่คือช่อง Mitsubishi Nozzing Car ที่จะทำให้คุณรู้จักรถ Mitsubishi มากขึ้นครับ สวัสดีครับ ผมเซลล์น็อตมิตซูบิชินะครับผมในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมารีวิวเจ้าตัว Pajero Sport ขับเคลื่อน 2 ล้อรุ่น Elite Edition เป็นตัวตกแต่งครับผมจากโรงงานเลยครับผมพิเศษครับผมตัวนี้เป็นตัวไม่ได้ change แล้ว MY ปี 2024 ก่อนอื่นครับเราต้องรู้จักก่อนครับว่าตัวนี้ครับผมเพิ่งจะมาได้ change ประมาณก่อนเดือนเมษาเองนะครับผมซึ่งผ่านแล้วไม่กี่เดือนนี้เอง และเป็นรถที่ขายดีอีกรุ่นหนึ่งของเราครับ สิ่งที่ไม่ได้ change ครับผมจะเป็นดีไซน์ด้านหน้านะครับผมโดยตัวของตัวกระจังหน้า ซึ่งเปลี่ยนรูปลักษณ์แบบใหม่ขึ้นมาครับทำให้ดูสปอร์ตและมีรังผึ้งที่ใหญ่มากครับ ที่สำคัญครับเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์แบบ Hyper Power ครับผมเป็นเครื่องยนต์ขนาดเท่าเดิม 2.4 ลิตรครับผมแต่ให้แรงม้าที่มากขึ้นอยู่ที่ 184 แรงม้า ผมบอกเลยว่าคุ้มค่าและประหยัดเงินในกระเป๋าของคุณลูกค้ามากขึ้นครับสำหรับตัวล้อแม็กนะครับผมรุ่นนี้นะผมก็เป็นเรียกว่า minor change เหมือนกันครับผมสร้างความแตกต่างขึ้นมากับตัวเดิมค่อนข้างที่เยอะครับผมซึ่งตัวลายล้อแม็กเนี่ยครับจะเป็นเรียกว่าทรงใบพัดขนาด 6 ก้านนะผม แล้วก็สำคัญครับ ในตัวยางเนี่ยใช้เป็นตัวยางยี่ห้อโยโกฮาม่านะครับขนาดยางอยู่ที่ 265/60 R18 เป็นล้อขนาด 18 นิ้วนะครับผมสำหรับรุ่นนี้เรียกว่าสามารถวิ่งได้ทุกท้องถนนครับไม่ว่าเป็นทางเรียบหรือทางขรุขระครับผมซึ่งเรียกว่าเป็นล้อที่เรียกว่าอเนกประสงค์ทีเดียวครับที่สำคัญครับล้อเดิมๆของเราเนี่ยครับผมก็จะเรียกว่าจะได้ในเรื่องของตัว warranty ตัวล้อจากโรงงานด้วยนะครับผมเป็นการรับประกันอีกต่างหากครับ สำหรับภายในนะครับผมจะเปลี่ยนชนิดเบาะครับผมจากโคเล่โมเดเล่มาเป็นตัว Heatguard ครับผมและที่สำคัญครับเป็นเพิ่มความสปอร์ตที่มากขึ้นเลย ก็จะเป็นตัวสีแดงเบอร์กันดีตัดกับสีดำครับทำให้เกิดความหรูหราที่มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะด้านในครับผมแล้วก็ไม่ว่าเป็นตัวแผงประตูเราปรับเปลี่ยนอัปเกรดให้หมดเลย ซึ่งประโยชน์ของตัวเบาะตัว Heatguard นี้ครับผมเป็นเบาะสะท้อนความร้อน กระจายความร้อนได้อย่างดีครับผมแล้วก็สะสมความเย็นได้ค่อนข้างที่จะไวครับผม interior ภายในนะครับผมตัวเพดานของเราครับเปลี่ยนจากสีเทานะครับเป็นสีดำหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวหูจับตัวนี้ตัวหูจับที่ขึ้นประตูนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญครับ สีดำตัวนี้ทำให้เกิดความสปอร์ตที่มากขึ้น และเรียกว่าดูแลรักษาค่อนข้างที่จะง่ายมากขึ้นครับ สำหรับผู้ที่อยากเป็นเจ้าของมิตซูบิชิตัว Pajero Sport นะผมรุ่น Elite Edition รุ่นนี้คันนี้แบบนี้เลยนะผมสามารถเลือกแคมเปญออกรถได้ถึง 2 แคมเปญครับ แคมเปญแรกครับผมรับพิเศษเลยดอกเบี้ย 0% นาน 48 งวดครับ เพียงแค่ลูกค้าดาวน์ 25% ครับ ในแคมเปญที่ 2 ครับผมใช้เงินออกรถเพียงแค่ 59,000 บาท ก็สามารถเป็นเจ้าของรถ Mitsubishi Pajero Sport คันนี้ได้ครับ ที่สำคัญครับ ผมแถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้สูงสุด 1 ปีครับ warranty 5 ปี 100,000 กิโลครับ และพิเศษครับเราอัปเกรดขึ้นครับ บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง นานถึง 5 ปีให้กับคุณลูกค้าคนพิเศษของเราครับผม และถ้าอยากให้เซลล์น็อตดูแลแบบ Exclusive นะครับผมก็สามารถติดต่อหาผมได้ที่เบอร์ 062-974-4652 นะครับผมโทรมาได้เลยครับผมยินดีรับสายลูกค้าทุกท่านครับ หรือถ้าไม่อยากพูดคุยกัน หรือว่าอยากจะดูรูปดูข้อมูลต่างๆ สามารถแอดไลน์ที่ QR code ตรงนี้ได้เลยนะครับผม ผมจะเปิด QR code ตรงนี้ให้คุณลูกค้าเพื่อสแกน และสามารถคุยแบบ Exclusive ส่วนตัวได้ครับ เรามีบริการจัดส่งรถถึงหน้าบ้านคุณลูกค้าเลยนะครับผม และที่สำคัญครับไฟแนนซ์เซ็นเอกสารไม่ยุ่งยากครับ 3 วันสามารถรู้ผลอนุมัติได้เลย อยู่ที่ไหนก็ออกรถกับเซลล์น็อตได้ครับ ที่สำคัญครับ อยากจะปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์เซลล์น็อตพร้อมให้บริการข้อมูลทางด้านนี้ครับ ทุกอาชีพออกรถกับเซลล์น็อตได้นะครับผม อนุมัติไวภายใน 3 วัน และที่สำคัญครับ เอกสารไม่ยุ่งยากครับ บริการให้คำปรึกษาแนะนำต่างๆ ให้ เพราะว่าผมเองก็เรียกว่าเชี่ยวชาญในเรื่องของตัวสเปคของ Pajero Sport พอสมควรครับผม คุณลูกค้าครับฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับผมก็ยังไงแล้วอยากจะขอรบกวนให้กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ของช่องของเราด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเซลล์น็อตด้วยนะครับผมและที่สำคัญครับเราจะนำรถมิตซูบิชิทุกรุ่นนะครับ มาเรียกว่ามารีวิว มาแกะแงะแกะเกาเลยนะครับผมเอาให้หายคันเลยครับถ้ายังไงแล้วกด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เซลล์น็อตขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ